ถ้าเกิดว่าเป็นสวิตช์ทางเดียวเราต้องลงจากชั้นแปดเพื่อมาปิดไฟห้องน้ำถูกปะแต่ว่าถ้าเกิดมันมีสวิตช์สองทางเขาเปิดไฟห้องน้ำไว้ข้างล่างแล้วเขาติดตั้งสวิตช์อีกอันนึงอ่ะไว้ชั้นแปดเขาก็สามารถปิดไฟห้องน้ำได้จากชั้นแปดได้เลย
คือมันจะชาร์จแบตได้ เพื่อ
อันนี้คือสวิตช์สองทางแต่ว่าเดี๋ยวสวิตช์สอง
เอา
แม่งเฟี้ยวไอ้อะ
ทาง
พวกมึงลองหลอดไฟดีกว่า
สวิตช์สองทางเดี๋ยวจะพาต่อนะเดี๋ยวต่อทางเดียวก่อนเอาไปทีละขั้นเนาะโอเคไหม
อันบนอันบนจานเอาอันนี้ก่อนหลอดใหญ่หลอดเล็ก
อ่าไปทีละขั้นกัน พึ่งสิ
เอาจาน
มันลัดขั้นตอนไม่ได้อะมาดูวงจรต่อเดี๋ยวเราลืมนะคะ
นะครับตอนไม่ได้อีก
มิเตอร์ เข้าตู้ใช่ไหม
ครับ
พอเราเข้าตู้แล้วตู้จะต้องไปเข้าอะไรคะสวิตช์ไฟ
สวิตช์ครับก็สวิตช์เสร็จแล้วก็ไปจ่ายไฟ
อ่า เอส ดับเบิลยู คือสวิตช์นะที่เขียนไปสวิตช์ไฟ
ไหนครบนะเพื่อนเดี๋ยวจำไม่ได้
อ่ะพอสวิตช์แล้วเราก็จะได้อะไรคะ
ไป
หลอดไฟนั่นเอง
แย่
เดิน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 
โอ้สายอะไรบ้างหน้าเต็มเลย
แลมหลอดไฟนั่นเองนะคะอันนี้คือเรียบร้อยนะคะอันไหนอันที่หนึ่ง
เอาดิ เอาไหม
อันนี้คืออันที่หนึ่ง
เฮีย นะ
อันนี้คืออันที่สองอันที่สามแล้วก็
สงสารกูไหมเนี่ย กูมีตังค์แล้วไอ้เหี้ย
ขั้นตอนสุดท้ายอันที่สี่มา
อะไร ตังค์มันแพง
ตั้งใจนะคะจะต่อให้ดูแล้วนะ
ครับ
ไอ้สัตว์มันแพงเลยไอ้เหี้ยกูทำอะไรเหี้ย
ผมพร้อมต่อแล้ว
อ่ะดูดูดู
มึงอะ
อย่าบังเพื่อนไปนั่งเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้เดี๋ยวมันบังเพื่อนนะคะมันบังเพื่อน
ไอ้ ไปอะไร เก็บความยึดข้างใน เดี๋ยวนะ
อ่ะดู อันนี้
นี่
อย่างแรกเราจะขอไฟจากการไฟฟ้าก่อน อันนี้ให้เราเปรียบเสมือนเป็นการไฟฟ้านะโอเคไหม
ครับ
อ่ะ ขอไฟปึ๊บอันนี้คือสายที่มีไฟ
กูจะหลุดหมุนเฉยเลย
อันนี้มีสายที่ไม่มีไฟนะ
เชี่ย
อีกไหม
กินอยู่แล้ว
ครูบอกว่าจะมีไฟก็ต่อเมื่อมันต้องต่อครบวงจรใช่ไหมต้องมีบวกกับลบโอเคไหมคะ
ครับ
อ่ะเราดูทีนี้เราขอไฟจากการไฟฟ้าแล้วการไฟฟ้าก็ทำการต่อไฟให้มิเตอร์หน้าบ้านเราโดยการที่สีแดงใส่สีอะไร
สีแดงครับ
ใส่สีน้ำเงินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ครับ
ทำไม
เอาเดี๋ยวช็อตครับ
อ่าโอเค
เอาเอาเอา
เอาอาจารย์ผมเป็นมีออมคิกกูกดออฟเจ็
สีดำ สีดำใส่สีอะไรได้
น้ำเงิน
อ่า
ยาวครับสี
น้ำเงินหนึ่งหรือน้ำเงินสอง
หนึ่งครับ
อันหนึ่งครับ
มันสามารถใส่ได้ทั้งสองตัวนะคะแต่ว่าให้เราตัดให้เราต่อไล่ไปดีกว่าเพราะว่าเผื่อเราลืมนะคะอ่ะอัน
เอาที่หนึ่งก่อน
ไล่ไปมันจะดีกว่า
นี้ เราต่อไฟ
ชิว
การไฟฟ้าให้บ้านเราแล้วอ่ะอันนี้มีไฟแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้
แล้วก็เข้าตู้
เราก็ ใช่เราก็เอานี้เข้าตู้อ่ะเอาเข้านะคะเสียบสีอะไร
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าใส่สีแดงไปเข้าตู้
เสียบไปเรื่อยๆอ่ะ
ตู้นี่คืออันไหนคะ
สีแดงครับ
อาจารย์เหมือนตอนที่เราทำต่อไฟนะใช่ไหมครับ
แดงครับ
ใช่
คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ใช่อ่าใส่สีแดงแล้วก็ทุกคนสังเกตดูอันนี้เหลืออะไร
ดำครับ
น้ำเงิน
เออมันมีลายมันก็ต้องมีนิวตันนะคะห้ามลืมต่อเด็ดขาดไม่งั้นไฟไม่มา
สีดำ นิวตันสามดำ
อ่าสีอะไร
เขียวครับ
สีน้ำเงิ
เออ นั่นแหละ สีเขียวก็คือกาวนะคะ ไม่ต้องต่อกาวไม่ต้องต่อนะคะ
เพราะถ้าเสียบไปมันจะออกไม่ได้มันเป็นกาว
ไอ้สายกาวนี่ไม่ทำอะไร
จะเอามาทำไม
เขาเอาไว้ในกรณีที่เราเอาไปใช้กับงานส่วนอื่นด้วยที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่แค่นี้
เชี่ยหายใจไม่ออกวะ
อ๋อคือแยก
อืมเผื่อเผื่อแบบว่า
ปวดคอ
ปวดคอ
เขาเอา
คือ มีอะไรอย่างอื่นมา
ปวดหัวก็ทำงานหัว
เออเผื่อเอาเครื่องตัดเผื่อเอาเครื่องตัดไฟฟ้าไปใช้
กูขาดกูขาดหน้ากลัวคนไข้กลัว
แล้วแบบว่าข้างล่างมันไม่มีสวิตช์
ไหลหายใจ
แล้วก็มาใช้กาวแบบนี้แทนประมาณนี้นะคะอ่ะต่ออ่ะพอเราได้เข้าสู่ตู้คอน sumer ตู้คอน sumer มีไฟแล้วนะ
เฮ้ยถ้าเกิดปวดตาต้องทำไง
ทีนี้นะคะ เราจะเลือกใช้สีอะไรก็ได้
ปวดตา
พันตาเลย
ทำไง
แต่ว่าให้ใช้สายสีแดงนะเพราะว่า
ปวดตาทำงี้
เราจะสื่อว่ามันมีไฟโอเคไหมอ่ะชอบสีอะไร
สีเหลือง
อ่ะสีเหลืองก็ใส่สีเหลือง
ชอบเสือ
อ่ะทีนี้นะคะ เราได้ไฟจากตู้คอน sumer ได้ไฟจากตู้คอน
น้ำชอบเสือ
sumer แล้วไปไหน
ต่อที่ข้อสวิตช์ครับ
อ่าสวิตช์เราใช้อันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้า
สวิตช์ อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งนะคะ
อันที่หนึ่ง
ครับ
อ่า เราจะต้องต่อไฟให้ข้างบนนะคะ โอเคไหม
ครับ
เข้าหัวนะคะ
แล้วข้างล่างต่อไฟไฟ
แล้วก็ อ่า ถูกต้องก็ต้องออกท้าย ท้ายของท้ายอันไหน
อันอันข้างบนเลยข้างบนข้างบน
ถูกต้อง ห้ามหลงนะ ดูดีๆอ่า
ต่อด้านล่างที่หายไฟ
ทีนี้พอเราได้ไฟจากสวิตช์แล้วไปไหนคะ
ไปรถไฟครับ
อ่า ไปหลอดไฟสีอะไร
สีแดง
สีแดง
แดงครับ
เออ
ต่อสีเหลืองแดง
อ่าทีนี้ เสร็จหรือยัง
ยัง
ยังครับ
ยัง เหลืออะไร
มีสายสีดำไหมพี่ไอ้สาย
อ่าเราต้องต่อสีดำ
บอกแล้วว่าอย่าทำมานานมันมั่ว
สายเข้าตรงนี้ เออ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปใส่ตรงไหนคะของ อ่า ถูกต้องเราต่อ
สายเข้าตรงนี้ดิ
เราต่อไฟให้ตู้แล้ว เราอย่าลืมต่อสายลบให้ตู้ด้วย ไม่งั้นตู้ไม่ให้ไฟมานะ โอเคไหม
มันไม่ระเบิด
เดี๋ยวเข้ามาก่อนมาก่อน
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ตา
ลองเสียบปลั๊กดู
ตู้ม ไอ้เหี้ย
จานครับระเบิดเลยครับ
เฮ้ยหนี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 
เอาออก
ไอ้เหี้ยระเบิดหลังด้วยไอ้เหี้ย
หนี
อาจารย์อาจารย์ล็อกระเบิด
อาจารย์วางระเบิด
สังหารหมู่
อาจารย์ระเบิดอย่างหนักอะ
ตายหมดเลยช่างไฟ
อาจารย์ เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
สังหารหมู่ช่างไฟ
หลักฐาน
เอาก่อน
อันตราย ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ครับออกก่อนครับ อันตรายตอนนี้ เกี่ยวสายไฟตูมได้เลยนะโอ้ย
ใครพันไว้วะเนี่ย
เออไม่รู้อาจารย์อาจารย์มาจากไหนมา
อยากให้เล่นอยู่
เอามาจากพัทยาก็เด็กพัทยา
เรามาดูกันนะครับ
ขยันพันมาก
จะติดกันไหม ติดหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป
เฮ้ย
เพราะว่าเพราะอะไรครับ
เอ็นฟิล
ติดระเบิด
เรายังไม่ได้
เอ็นฟิลเลสเตอร์
เรามาดูกันนะครับว่าจะติดหรือจะระเบิด
เฮ้ยเสียบตรงนี้เลยเพื่อน
ไฟติดให้เลย
โอ้ยเหี้ย
อะไรดับ
นี่มานี่มานี่
เก็บตรงนั้นก็ได้เปล่า
โอ้ยกูเห็นมึงแล้วเละเทะละครับ
อ่ะ เออ
มึงทำตามกูนะ
ยังไง
เห็นไหม
เออ
ล็อกมาเลย
แล้ว
นาช้า
เห็นไหม
เออกูเห็นแล้วเร็ว
เป็นสารยายอะไรนะ
เหมือนเดิมไหม
เออมาออกเองเร็ว
มีวิธีที่เร็วกว่านั้นอีก
ยังไง
ใครขมวนวะ
คือ ทำให้เร็วกว่าเดิม
ใครมวนวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ อย่าให้รู้ให้รู้
ไหนดูดูข้างหลัง
พอแล้ว
อ้าวไปม้วนอีกทำไม
พอแล้วพอแล้วมึงเอาไปม้วนอีกทำไม
มึงเบอร์ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ่า ด้านหลังก่อนว่ามันมีสายขาดไหมอย่าเพิ่งเสียบเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน
ผมอยากให้มันระเบิด
หน้ากูเลยตอนเนี้ย
เอา
อย่าเพิ่งเสียบอย่าเพิ่งเสียบ
ดึงมาฝั่งนี้หน่อยจานเสียบปลั๊กไม่ถึงอยู่แล้ว
อ่ะโอเค โอ้โหปลั๊กตั้งยาว
ผมยาวเลยอาจารย์
ปักสั้นจบ
จ่ายมึงนะจ่ายมึงนะใจเย็นนะตู้
อ่ะเปิดเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังยัง
ดู
ทีละอย่างทีละอย่าง
อ่ะวิธีการเปิดนะคะ
ปิดแล้ว
ยังยัง
เปิดเบรกเกอร์ก่อน
ยังยัง
เปิด
อ่ะดู
ทีละอย่าง
จ้าเปิดไป
เฮ้ย ตู้
เปิดเบรกเกอร์
ให้อาจารย์ทำดิ
ระเบิด
ก่อนแล้วก็
จับ
สีเหลืองครับสีเหลือง
เปิด main เดี๋ยว main มันก่อน
ให้อาจารย์ทำให้อาจารย์
สี
เบอร์
ทำเดี๋ยวระเบิด
เทาอ่ะเดี๋ยว
สีเหลือง
ปล่อยก่อน
มีไฟนะแล้วก็อ่ะเปิดสีเหลืองอ่ะพนาอยากเปิดเปิดเลย
เปิด
ไม่เปิดอาจารย์ไปไหม
งอนแล้ว
เอาไฟมาแล้วเปิดสีเหลือง
พนาไฟดูด
กดสวิตช์
แล้วก็ กดสวิตช์
โอ้
เฮ้
ย
ย
เป็นไง โอเคไหมอ่ะแล้วก็ฟังนะวิธีการปิด
ยิ่งใหญ่
กูขอเซลฟี่อ่ะ
นะคะให้ปิดย้อนกลับกลับไปเหมือนเดิมอ่ะปิดนี่
ปิดนี่ แล้วก็ปิดปิด ปิดนี่
อาจารย์โอ้โห
ปิดนี่
ยังไม่ได้สั่ง
ปิดนี่แล้วก็ปิดนี่
อ่าเรียบร้อยเขาตัดไฟบ้านเรียบร้อย
ยังไม่ได้เก็บภาพที่ระลึกเลยแบบ
ทำไม
ต่อไฟได้อาจารย์
เออเดี๋ยวเราต่อได้เดี๋ยวเราค่อยต่อ
อันนี้อาจารย์ต่อผมไม่ได้ต่อ
เฮ้ย
เออ
ก็ดี
เราไม่ได้ต่อ
อาจารย์แกะเลยไหม
ศูนย์จุดห้าบาท
อ่ะ
ห้าสิบสตางค์
แล้วก็เอาออกเลย
กูก็ได้ทำเหมือน
กี่บาทแล้ว
ห้าสิบสตางค์กัน
แล้ว
เห็นไหมเปิดแค่ไม่กี่วิมิเตอร์วิ่งแล้วนะ
ห้าสิบสตางค์กัน
เห็นไหมมิเตอร์ตอนแรกเป็นศูนย์หมดเลยใช่ปะอ่ะเราเปิดไปแค่หนึ่งวิมันมันกินไปแล้วหนึ่ง
ห้าสิบสตางค์กัน
เนี่ยกินไปแล้วหนึ่งเห็นไหม
อาจารย์ผมต่อเลยได้เปล่า
ฮะ
ผมต่อเลย
อ่ะให้ให้ลองต่อได้ทุกคนสามารถลองต่อได้นะแต่ว่า
เฮ้ยใครมีสายชาร์จแบต
ห้าม ห้ามเสียบปลั๊กนะให้ครูให้ครูตรวจวงจรก่อนโอเคไหม
อาจารย์
ถ้าครูตรวจผ่านเราค่อยเสียบปลั๊ก
ดำ
เอาไปเสียบปลั๊ก
เออ
ไม่ใช่ ดำมันสีน้ำเงินดำมันเป็นลบ
ดำน้ำเงิน
โอเคอาจารย์ผมหลงหลงจำไม่ได้
อ่ะ ลองได้ทุกคนลองต่อได้
นี่
ลองต่อได้หมดเลยแต่ว่า
นี่นี่
แดงแดงแดง
ฟังนะลองต่อได้แต่ห้ามออนไฟเดี๋ยวครูตรวจวงจรก่อน